สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ย้ายหน้างานแล้วนะครับ มาอยู่ที่อีกอำเภอหนึ่งของศรีสะเกษนะครับ เพชรเจริญก็ได้อุ้มสองแล้วครับ ต้องบอกว่า ประมาณสองไร่นี่ เกือบเกือบสี่ตันนะครับ ข้าวโพดดีมากครับ ดูข้าวโพดครับ ดินที่นี่ก็ค่อนข้างโอเคครับ โอเคครับ มันไม่เป็นร่องครับ ที่นี่เกี่ยวเป็นตันนะครับ เราย้ายมาตอนบ่ายสามกว่าเลยครับ ก็ต้องขอบคุณนายหน้านะครับ ทีมงานพ่อใหญ่อ่อนนะครับ ขอบคุณน้องเจมส์น้องฟุก ขอบคุณ ช่างก๊อฟดีเซลนะครับอบตแซมนะครับโอ้ยดูแลดีส่งน้ำส่งข้าวส่งขนมครับ ดูแลดีมากครับ ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับ หางาน แปลงนั้นก็จบที่ สามร้อยยี่สิบไร่ครับสามร้อยสามสิบสองไร่ ก็ สิบเอ็ดวันพอดีครับ ย้ายไม่วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสี่รอบ แต่ก็ไม่เป็นไรครับแกจัดงานได้เก่ง เราไม่เคยออกงานเช้าครับ ออกตีสามครั้งเดียวนะครับ สายแตกเลิกเลย วาสนาเราคงเหมาะกับแปดโมงเช้าเลยนะครับ ดูข้าวโพดครับ ดีเกิน ดู เดี๋ยวพาดูหน้างานที่นี่นะครับ งานเรานะครับ งานเรา นี่งานเราครับ งานเราหมดเลยนี่งานเรา นี่ แปลงใช้ได้ครับแปลงไม่เล็กไม่ใหญ่ใช้ได้ครับ แต่ว่า โอเคครับ ก็ยังดีเรายังมีบุญวาสนางานเรายังไม่หมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวพามาดูซักนะครับ รถอาจารย์ผมเองครับ โอ้อาจารย์ได้วิ่งใหญ่จังเลย อาจารย์เม่นขับนะครับ ปากลำพวนนะครับเรามาอยู่กับลำพวนนะครับ เขาได้แต่วิ่งใหญ่เลยนี่ที่นี่ก็แปลงหน้าเกี่ยวครับแต่ว่า โอ้งานตีราคากันเยอะมากครับ เราโชคดีหน่อยเรา ได้ราคาดีหน่อยราคาหน้าเกี่ยวอยู่ ตรงข้ามเราก็จะมีแบ็คโฮครับทีมงานไหน มาขุดดินครับ ใช่ล่ะ โอ้งานทอยปากโบ อือหือ เจองานทอยปากบ่ออยู่ตรงข้ามกันครับ เกี่ยวคนละฟากครับ จะเต็มมุมอีกแล้วครับ ปากปีเดียวนะครับ ปากลำพวนตัวนี้ รถเก่าๆเกี่ยวโคตรสะอาดเลยครับ เกี่ยวโคตรสะอาด เรื่อยๆครับ ก็หวังว่างานจะราบรื่นนะครับ ก็ใครอยู่ เอฟ ซี ไหนอยู่โซนใกล้เคียงนะครับ ตอนนี้อยู่อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ น้ำเกลี้ยง ใครมีงานก็ทักมาได้นะครับ หางานให้ด้วยนะครับ ติดหนี้หลายพี่น้องเอ้ย โอ้แปลงนี้ก็อันใหญ่เหมือนกันครับ แปลงนี้น่าจะมีสี่ไร่ครับ มาดูเพชรเจริญเราครับ อยู่ไหนนู่น เจาะไปแล้วครับ รถเข็นก็บ้าสุดๆแล้วรถเข็นเราบริการถึงที่ครับ มุดอย่างเดียวครับ ลูกพี่ ลูกพี่ผมนี่เกรงครับ เจออาจารย์ใหญ่ อยู่กับอาจารย์ใหญ่ครับ อยู่กับคนเก่งก็ต้องเกรงครับ แล้วก็มันจะได้วิชาด้วย ข้าวโพดมันอยู่นี่มันไม่เป็น เป็นโซนเป็นโซนครับ มันดูครับ มันก็สิบ่มีเลย บ่มีก็คือบ่มี มีแค่นี้ มีแค่นี้ครับดู นี่แปลงนี้ก็เห็นไหมด้านข้างมันจะไม่มีนะครับมันจะทำคนทำคนไม่ทำครับ มันจะไม่อยู่เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านอ่ะ เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่นาธรรมดาครับงานมันต้องโดด เต็มแล้ว เต็มมะกอก